โอเค ก็สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำ Build Mercenary สำหรับผู้เล่นใหม่ ก็เป็นสายที่ผมใช้เล่นตั้งแต่ต้นเลย จนถึงเลเวลประมาณ แปดสิบ กว่าๆก่อนที่จะเปลี่ยนสายไปสายอื่น ก็สำหรับใครที่ไม่รู้จะเล่นสายไหนหรือบิวไหน ก็ลองดูในคลิปนี้ได้ ก็เหมาะกับคนที่เพิ่งมาเล่นเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าจากที่ผมเนี่ยเล่นเกมแนวนี้ไม่เก่งเนี่ยก็สามารถใช้เล่นมาจนถึงเลเวลประมาณ แปดสิบ กว่าๆถึง เก้าสิบ ได้ก็เป็นสายหน้าไม้ไฟฟ้านะครับ คือบางคนเนี่ยก็อาจจะไปเล่นสายระเบิดนะก็เล่นได้เหมือนกันแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบปาระเบิดเท่าไหร่ก็เลยมาเล่นเป็นหน้าไม้ไฟฟ้าเป็นหลักโอเคเดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อดีข้อเสียคร่าวๆนะครับข้อดีเนี่ยก็คือเล่นง่ายไม่ต้อง rebuild บ่อยนะครับแล้วเล่นได้เรื่อยๆจนถึงประมาณช่วง end game ประมาณแบบเล่นแบบ สิบสี่ สิบห้า ก็ยังพอไหวนะก็ของอัพหาไม่ได้ยากจนเกินไป แล้วก็ณตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยราคาของไม่ได้แพงมากนะในส่วนของช่วงต้นๆนะครับแล้วก็รวมๆเนี่ยถือว่าเคลียร์มอนได้ค่อนข้างจะไวสู้บอสก็ค่อนข้างจะโอเค ส่วนข้อเสียเนี่ยก็ต้องแจ้งไว้เนาะว่ามันต้องเปลี่ยนหิน skill เสริมเป็นบางครั้งนะครับในการสู้บอสหรือว่าในการเคลียร์มอนเนี่ยบางอันในช่วงต้นนะครับมันใช้หินอันเดียวกัน การเล่นเนี่ยคือในช่วง act แรกจะเล่นลำบากมาก จะเริ่มสบายในช่วงประมาณ act สองเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายเกมเนี่ยถ้าจะเล่นสายนี้หรือจะเล่นต่อแบบจริงๆจังๆเนี่ยคือมันไปได้ค่อนข้างจะยากถ้าพูดตรงๆนะครับแบบปลายๆของผมเนี่ยหมายถึงเลเวลแปดสิบ บวกเลยนะคือตอนนั้นจริงๆคุณก็คงไม่ซีเรียสเรื่องการรีสายหรอกรวมๆแล้วนะครับคือตัวมันจะค่อนข้างบางนะถ้าเทียบกับพวกสายอื่นที่แบบอาจจะอัพโลพลังงานหรืออะไรเงี้ยครับคือมันก็ไม่ได้บางมากนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนาขนาดที่จะไปยืนแลกได้ซึ่งแน่นอนเกมนี้คือยังไงคุณก็ต้องหลบอยู่ละในส่วนของแนวทางการเล่นนะครับก็ถ้าสอนแบบเร็วๆเลยนะครับคือผมอาจจะไม่ได้อัดคลิปในช่วงต้นมานะครับแค่ขออธิบายแล้วกันในช่วงต้นเนี่ยหลักๆเราจะใช้อยู่สอง skill นะครับก็คือ Fragment Round ก็คือเป็น skill ที่เราได้มาจากต้นเลยนะครับคือเราใช้อันนี้ในการเคลียร์มอน สำหรับหิน skill ที่ผมใส่ให้กับ skill ในช่วงต้นน่ะคือตอนนั้นน่ะจะใส่เป็น scatter วิ่งทะลุนะครับเอาไว้เคลียร์มอนกับอีกอันนึงผมจะใส่ lightning infusion มันจะเอาไว้มันจะ add damage ไฟฟ้าเข้าไปนะครับก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลย แต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยผมก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้ละก็เลยเอาไปใส่อันอื่น แล้วก็อีก skill หนึ่งที่ใช้นะครับอันนี้จะได้มันในช่วงในท้าย act หนึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิดก็คือจะเป็นอันนี้ครับเป็นกระสุนความเร็วสูง อันนี้คือใช้ได้ค่อนข้างดีเลยครับในการยิงพวกบอสนะฮะใช้ช่วงต้นดีมากแต่แต่หลังจากที่คุณเข้า act สองเนี่ยเริ่มมี skill เริ่มมีอะไรแล้วใช่ปะ skill ที่คุณจะใช้หลักๆแล้วจริงๆเลยมันจะเป็น skill นี้ นี่นะครับ มันจะเป็นกระสุนไฟฟ้าเป็นหน้าไม้ไฟฟ้าเนี่ยคือมันจะได้ช่วงช่วงหิน skill แถวๆเลย act สองไม่นานครับเล่นไปนิดเดียวก็ได้ละซึ่งอันนี้เป็น skill หากินไปจนถึงแบบท้ายเกมเลยครับคือใช้ยาวๆเลยนะครับแนะนำอันนี้เลย อันนี้นะครับ และทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าเล่นยังไงหลักๆ step ก็จะเป็นการใช้ skill เนี่ยยิงเคลียร์มอน แล้วทีนี้ถ้าคุณเจอพวกบอสหรือพวกอะไรแล้วแล้วคุณทำให้ติดสถานะช็อคได้แล้วคุณก็เปลี่ยนเป็นปืนกลเนี่ยอันนี้ครับมันจะเป็นปืน skill ที่ได้ช่วงท้ายๆนะครับจะทำให้มอนเนี่ยโดน damage แรงขึ้นถ้าติดสถานะที่เกี่ยวกับไฟฟ้าอยู่แต่ถ้าคุณยังไม่มีตอนยิงบอสคุณก็ใช้ท่าเดิมนะครับใช้แบบนี้ ก็ถือว่าเล่นง่ายนะครับก็สามารถเล่นจนจบได้เลยแล้วทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าในช่วงต้นเนี่ยอยากให้เล่นง่ายขึ้นอีกผมแนะนำว่าให้คุณไปหาของชิ้นนี้ครับอันนี้ครับ Rampart มันจะทำให้คุณสามารถเล่นได้ง่ายมากเลยช่วงช่วงต้นๆนะครับ ถามว่าทำไมอันนี้มันถึงดีนะครับ คือในช่วงต้นเวลาที่คือคุณไม่ต้องเสียเวลา reload หลังจากที่คุณ reload ครั้งหนึ่งแล้วใช่ปะในห้าวิหลังจากนั้นอ่ะคุณจะไม่ต้อง reload อะไรเลย หมายความว่าคุณสามารถที่จะยิงรัวได้แบบมหาศาลมากๆครับ แต่ข้อเสียอย่างเดียวของมันเลยก็คือ damage เบามาก ถ้าสังเกตดูเนี่ยมันเป็นของเลเวลต่ำเนาะคือ ดี พี เอส มันอ่ะมันน้อย คือถ้าคุณใช้ของที่ ดี พี เอส สูงๆอย่างในช่วงท้ายเกมมันคือมันห่างเยอะ มันก็เลยไม่สามารถใช้ในช่วงท้ายเกมได้ครับผมก็เลยไม่ได้แนะนำให้ใช้ยาว แต่ใช้ได้จนถึงประมาณ Act สาม Act สี่ยังเล่นได้อยู่ คือบางคนก็ใช้ฝืนไปจนถึง Act ห้าก็ยังเล่นได้นะ แต่ว่าแบบเอาจริงๆผมแนะนำให้เปลี่ยนตั้งแต่ Act สี่ละถึงมันจะสะดวกก็จริง แต่ว่ารวมๆแล้วไม่คุ้มเท่าไหร่ เพราะว่าเราตีมอนในชุดเดียวไม่ตายส่วนใหญ่ก็ขายกันแค่ X เดียวเอาไปใช้เล่นนะครับ แล้วก็คุณก็เจาะรูเพิ่มค่ากายภาพไป เพราะว่าเราจะใช้ค่ากายภาพแปลงเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเน้นค่าโจมตีกายภาพอะไรไปได้เลย เดี๋ยวผมจะพูดถึงใน skill ที่ใช้ร้านเพิ่มจะมีอีก skill หนึ่งก็คือ Electrocute Arrow แค่ติดธนูไปแล้วก็ใช้ได้ละ เวลาใช้ skill มันจะเปลี่ยนได้เอง คือใช้ skill นี้แล้วโจมตีด้วยท่าอื่นที่เป็นเกี่ยวกับไฟฟ้าครับ จะทำให้มอนติด Electrocute ได้ ผมจะเอาไว้ใช้กับบอสอย่างเดียว ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาพูดถึงค่า status หลักนิดนึงที่เราต้องใช้ ในส่วนของอาวุธ ถ้าอาวุธหลักๆเลยเน้นในช่วงต้นๆเนี่ยคุณเน้นไปที่ physical damage คืออันนี้เป็นอาวุธที่ผมใช้ end game ละมันจะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมขอไปหาอาวุธเก่าผมแป๊บนึงนะ ตอนแรกๆเลยผมใช้ประมาณนี้เองนี่นะครับ เป็นประมาณนี้ ดี พี เอส น่าจะประมาณ สามร้อย กว่าสามร้อยแถวๆนี้ครับ ช่วงประมาณหลังจบ Act สามรอบสองเออ status หลักสำหรับอาวุธเราจะเน้นเป็น physical damage ก่อน แล้วถ้าหากว่าหาได้ก็หาเป็น lightning damage แล้วถ้าอีกนิดนึงถ้าคุณหาได้อีกก็เป็น level skill แต่นั้นมันยากหลักๆ แค่โฟกัสที่ physical damage กับ lightning damage ก็ได้ครับ แค่นี้ก็จบเกมได้แล้ว และส่วนต่อมาถ้าถามผมก็คงเป็นหมวกหมวกหลักๆ ก็คือพวกของป้องกันอะไรจริงๆมันไม่มีอะไรมากเลย คุณพยายามหาค่าต้านทานนะครับ อย่างอันเนี้ยหมวกอะผมก็จะหาเป็นพวกต้านทานไฟน้ำแข็งไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับคือหาสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็ก็พอแล้วนะสักสองสามช่องหรือว่าจริงๆหาไม่ได้จริงก็สักสองอย่างก็ยังดี ก็จะเน้นเป็นต้านทานอย่างอื่นก็ถือว่าเป็นของเสริมแต่ status ที่ผมใช้จะเป็นเน้นหลบคือสายที่ผมจะพูดถึงเดี๋ยวผมจะโชว์หน้า passive skill ให้ดูก็คือผมจะเน้นหลบผสมกับเกราะส่วนเสื้อแน่นอนตัวเสื้อเนี่ยเน้นเป็นหลบเพราะว่ามันมีเหตุผลอยู่อย่างก็คือมันจะมี skill หนึ่งที่เราจะ up อะครับมันจะเอาหลบเนี่ยไปเป็นเกราะด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูน่าจะเห็นภาพกัน อันนี้ผมจงใจเลือกที่มันเป็นมีค่าหลบเกิน หนึ่งพัน อันนี้ที่ใช้ในช่วงกลางๆเกมนะช่วงท้ายๆกลางๆเออหลังเล่นจบ Act หกอะครับก็ผมจะหาพันหนึ่งแล้วแต่ในช่วงต้นๆหาสักไม่ไม่ต้องหนึ่งพันก็ได้ครับเอาสักเกินห้าร้อยก็ช่วยได้พอสมควรละแล้วก็ต่อมาถุงมือถุงมือเนี่ยผมจะเน้นไปที่ค่าเกราะเพราะว่ามันจะมีอยู่ skill หนึ่งที่เปลี่ยนค่าเกราะให้เป็นค่าหลบได้สำหรับในส่วนมือ แล้วที่เหลือก็เป็นพวกต้านทานต่างๆถ้าหา damage เพิ่มได้ก็ดีครับแต่ว่าเน้นเอาต้านธาตุไปก่อนก็ได้ครับต่อมาเป็นเข็มขัดตัวเข็มขัดเนี่ยผมเลือกใช้เป็นเข็มขัดที่มีต้านทานเหมือนกันคือหลังๆค่า Chaos สำคัญผมก็เลยเลือกต้าน Chaos มาแต่แรกๆค่า Chaos มันไม่จำเป็นเท่าไหร่ก็อาจจะเป็นพวกต้านทานอื่นก็ได้ แล้วก็หาเพิ่มเลือดมาจะช่วยคุณได้พอสมควรเลยมีเลือดสักร้อยหนึ่งจริงๆส่วนเลือดอะติดตรงไหนก็ได้นะในส่วนที่หลักๆที่จะติดกันแล้วดีผมว่าน่าจะเป็นเข็มขัดแล้วก็หมวกถ้าหมวกหาได้ก็ดีแต่นี่ผมไม่ได้หามั้งแล้วก็เสื้อนะครับแต่นี้เสื้อผมก็ไม่ได้หาเหมือนกันจริงๆต้องบอกว่าเสื้อนี่ผมหยิบใส่มาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆในส่วนของรองเท้า ถ้าเป็นไปได้นะครับ ช่วงหลังจากจบ Act สามไปแล้วอ่ะคุณควรหารองเท้าที่มัน move speed เยอะหน่อยอย่างต่ำสุดควรสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ movement speed เพราะว่ามันทำให้คุณหลบท่าบอสหรือท่าโจมตีหลาย ๆ อย่างได้ แล้วเป็นไปได้หาเลือดมา แล้วก็ที่เหลือเป็นพวกค่า resist นะครับค่าต้านทานต่าง ๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนสำหรับประดับแหวนนะจริง ๆ ก็ผมก็เน้นต้านทานเป็นส่วนใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็หา damage มาช่องหนึ่งของผมอันนี้เลือกเป็น Increase Lightning Damage ส่วนอันนี้ก็คือใส่เอามาเพิ่มความหายากของเฉยๆเลยคือไม่ได้สนอย่างอื่นเท่าไหร่นะครับถ้าเวลาแบบฟาร์มจริงจังผมจะใช้เป็นอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น Lightning Damage วงหนึ่งง่ายๆก็คือถ้าขี้เกียจคิดอะไรมากก็ดูว่าค่า stat เราอะต้านทานครบหรือยังอย่างต้านทานพอแล้วก็ไปทำ damage เลยนะครับไอแหวนตรงนี้จริงๆผมเผลอไปเก็บละจริงๆแล้วผมทำต้านทานไว้เจ็ดสิบกว่าละแต่อันนี้คือผมเปลี่ยนของมาโชว์คร่าวๆนะครับในช่วงหลังค่าต้านทานมันจะจำเป็นมากๆหลังจากที่คุณเล่นจบไปแล้วครับคือหลังจากเข้า end game มอนมันจะตีแรงก็หลักๆเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับทีนี้น่าจะเป็นเรื่องสำคัญละก็คือเรื่องของ skill ถามว่ามีการใช้อะไรบ้างแล้วก็เซตยังไงบ้าง ในส่วนของ skill ผมจะใช้เป็นประมาณนี้ครับอันนี้ Sorcery ว่ะมันจะเป็น skill ที่ได้มาจากตอนเปลี่ยนคลาสผมจะเล่นมาสายนี้เพราะว่าจะทำให้เราสามารถเอาตัวรอดได้ง่ายขึ้นสำหรับ skill ที่ใส่เนี่ยผมจะใส่เป็น Fire Mastery Cold Mastery Lightning Mastery เพราะว่าเอาเลเวลเพิ่มมันจะรี cooldown ได้เร็วขึ้นนิดนึงแต่จริงๆคือไม่ต้องใส่ก็ได้ อันนี้คือผมช่องว่างเลยใส่เฉยอีกอันหนึ่งที่ใส่ก็คือผมจะใส่อันนี้ครับ Precision เราจะได้ค่าแม่นยำเพิ่มเวลาที่เอามาใส่ก็ใส่ขำๆแล้วอันนี้ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นส่วน skill หลักอย่าง Galvanic Charge เนี่ยก็คือผม skill หลักสามอันนะครับผมจะใส่เป็น Lightning Infection แล้วก็ Material Tempo อันนี้สำคัญเลยทำให้เรายิงยิงได้เร็วขึ้น แล้วก็ Haste เนี่ยจะได้ท้ายๆถ้ายังไม่มีก็ใส่อันอื่นก่อนได้จะใส่เป็นยิงทะลุหรืออะไรไปก่อนก็ได้ครับก็คือหลักๆผมจะตีเป็นสามช่องแล้วกันนะสำหรับคนที่แบบมาเล่นใหม่คือทำทำสี่ช่องมันยากก็คือจะตีเป็นประมาณนี้ก่อน ในส่วนของ skill สำคัญต่อมานะครับก็คือ Shock Burst Round อันนี้จะได้ท้ายๆเลยนะครับสำหรับ skill ที่ใส่ใน skill นี้เนี่ยก็จะเป็น Concentrated Effect อันนี้ครับมันจะทำให้ Area Damage แรงขึ้น ก็คือ skill นี้เวลายิงตัวที่ติดกับช็อคครับมันจะเป็น Area ด้วยก็เลยใส่อันนี้ได้ผล แล้วก็ต่อมาเนี่ยเป็น Elemental Focus นะครับคือมันจะทำให้ไม่ติดสถานะธาตุก็จริง แต่ว่ามันทำให้ทำ damage แรงขึ้นคือปืนเนี้ยมันจะตีติดช็อคไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นปืนที่เอาไว้ตีตัวที่ติดช็อคแล้วทำ damage แรงขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่ติดธาตุอยู่แล้วผมก็เลยใส่ Elemental Focus มาส่วนอีกอันหนึ่งก็ถ้าคิดไม่ออกก็ใส่ Phase Clip แต่ในส่วนของการยิงบอสคุณอาจจะย้ายอื่นมาอันนี้ก่อนได้นะมันก็ทำ damage ได้แรงขึ้น เพียงแต่ว่าอันนี้คือผมใส่ใช้ทั่วไปเนาะส่วนอันนี้อันนึงเป็นพระเอกของเราเหมือนกันนะครับในช่วงต้นๆเลยก็คือ High Velocity Round ก็คือหรือปืนความเร็วสูง เป็นปืนที่เอาไว้ยิงพวกมอนทองกับบอสได้ดีมากก่อนที่เราจะได้ skill อื่นมาครบนะอันนี้คือเหมาะกับการใช้ยิงบอสแล้วสมมติว่าถ้าคุณเจอบอสอ่ะผมแนะนำว่าให้คุณเอา Lightning Infection นะมาใส่อันนี้ก่อน แล้วอีกอันหนึ่งก็คือใส่เป็น Scatter Shot อ่ะสมมุติว่าคุณมีแค่สองช่องนะผมจะใส่ใส่ประมาณนี้สองอันนี้ แต่ถ้าคุณมีสามช่องเนี่ย อีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำเนี่ยก็ให้ใส่เป็นพวก Long Shot ก็ได้ครับ Long Shot ไปทำให้คุณอยู่ไกลๆแล้วยิงยิงได้แรงขึ้น damage แรงมากก็ ผมจะแต่ผมจะใส่พวก Lightning Infusion เนี่ยเพราะว่าแค่แค่ช่วงแบบตอนยิงบอสเฉยๆเพราะว่าปกติผมจะไปใส่ไว้ในปืนไฟฟ้าเพราะว่ามันเพิ่ม damage ปืนไฟฟ้าได้พอสมควรนะแล้วก็ skill หากินอีก skill หนึ่งก็คือศาสตร์นะครับศาสตร์ไฟฟ้า อันนี้เนี่ยสำคัญมากเลยคือสำหรับอันนี้เนี่ยผมจะใส่เป็นประมาณนี้ครับ Magnified Effect Clarity นะครับไอ้ Clarity เนี่ยเอาไว้มันจะช่วยทำให้เราเร่ง mana ตอนที่ skill นี้ active ซึ่งมัน active ตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่จริงๆเราไปใส่ตรงนี้ได้นะ แต่ว่าแล้วแต่เราจะใส่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ Coursing Current นะครับผมก็จะทำให้ศัตรูข้างๆมีโอกาสติดช็อคไปด้วย ก็มาใส่คำๆเหมือนกัน แต่นี้คือจริงๆก็แล้วแต่ และต่อมานะเป็น Emergency Reload อันนี้ก็ได้มาได้ท้ายเลย คือ skill เนี้ยเอาไว้ใช้ตอนยิงบอสเป็นหลักเลย เวลากระสุนเราหมดปุ๊บกด skill เนี้ยเรากดรีมันจะ reload ทันทีแล้วก็เพิ่ม damage เข้าไปใช่ไหมครับ มันทำให้ damage ในตอน burst บอสของเราแรงมาก แต่ว่า cooldown มันนาน ผมก็เลยไม่ค่อยได้เอามาใช้ในสถานการณ์ปกติเท่าไหร่สำหรับ skill support ที่ใส่เนี่ยผมจะใส่เป็นเพิ่ม skill ที่มัน buff ให้เนี่ยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นลด cooldown ก็ผมลืมบอกไปว่าประดับมันต้องมีค่าวิญญาณนิดนึงด้วยนะ เพราะว่าถ้าไม่มีค่าวิญญาณมันจะใส่ skill ได้หมด นี่ skill ต่อไปนะคือ Wind Dancer อันนี้ผมใส่ไว้เอาตัวรอด มันจะทำให้ค่าหลบหลีกของเราเพิ่ม เวลาที่เราโดนโจมตีหรืออะไรเนี่ยครับ มันก็จะ stack หาย แต่ว่าเวลาที่ stack มันเต็มตอนเราไม่โดนตีเนี่ยคือค่าหลบเราจะเยอะมาก ก็แนะนำว่าให้ใส่เอาไว้จะทำให้เอาตัวรอดได้เยอะนะครับสำหรับ skill ที่ผมใส่ไปเนี่ยก็มี Blind เวลาที่ศัตรูตีเรามันก็จะมองไม่เห็น แล้วก็ Unbreakable อันนี้เอาไว้ มันจะทำให้เราติด stun ยากขึ้น แล้วสุดท้ายเลยก็จะเป็น Cannibalist นะครับทำให้แบบระหว่างที่เราฆ่าศัตรูในตอนที่ skill active มันก็จะได้เลือด แล้วก็ skill อีกอันนึงนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Logic Max เนี่ยมันจะทำให้ตัวโดนสถานะของพวกไฟฟ้าได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ work ในตอนที่คุณใช้กับบอสไม่ต้องใช้ทั่วไปหรอกใช้กับบอสอย่างเดียว ผมติด skill เป็น persistent เอาไว้ทำให้ระยะเวลามันนานขึ้นแค่นั้นครับ ไม่ไม่ได้มีอะไรก็คือจะเป็นประมาณนี้สำหรับตอนเล่นหน้างานจริงอ่ะคือคุณก็เดินยิงเดินไถไปได้เรื่อยๆเลยครับไม่ได้มีอะไรอาจจะมีปัญหาบ้างตอนเจอกับบอสที่เป็นบอสแบบใหญ่ๆว่าถ้าเป็นพวกมอนทองอะไรทั่วไปก็ก็สู้ง่ายนะเนี่ยคุณสามารถที่จะเคลียร์ได้แบบสบายๆเลยอันนี้ผมมาเดินยิงให้ดูคร่าวๆเนี่ยครับถ้าสังเกตดูคือมันยิงไม่ไม่ได้ยากเลยนะ อันนี้เป็น map สิบห้านะครับ มันส้มเนาะ เวลามันติดช็อคเราเอาปืนเอาเอาปืนกลยิงก็คือจะแรงมากเดี๋ยวผมขอหามอนยิงให้ดูแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับสังเกตดูคือถ้ามอนเนี้ยคือแบบสบายๆนะ อันนี้มอนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะผมแบบเดินเคลียร์ไปบ้างละจริงสำหรับสายนี้ก็คือมันก็เคลียร์มอนได้เรื่อยๆฮะไม่ไม่ได้ลำบากอะไร มันก็เล่นเป็นประมาณนี้ครับ อืม ในช่วงท้ายๆคุณอาจจะต้องเปลี่ยนหน้าไม้ที่มัน ดี พี เอส เยอะนิดนึง เราสามารถที่จะฟาร์มแบบสิบสี่สิบห้าได้นะ คือชิวๆถ้าหากว่าของคุณถึงนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปคือข้อเสียมันคือเวลาแบบไปเจอบอสหรืออะไรมันลำบากครับนะผมในช่วงตอนที่ผมเล่นจริง เก้าสิบ ผมก็เลยเปลี่ยนไปสายสายอื่นนี่นะครับ แต่เดี๋ยวผมทำคลิปสอนอีกทีนึง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการเล่นทั่วๆไปเนาะจริงๆก็เรียกว่าเล่นได้นะครับ ไม่ไม่ได้ลำบากเลย โอเค เดี๋ยวทีนี้นะครับ ผมจะมาเล่าในเรื่องของ Passive Skill นิดนึงนะครับ ในส่วนของ Passive Skill เนี่ย เดี๋ยวผมจะอัพให้ดูคร่าวๆนะครับ ลองไปอัพตามได้ตั้งแต่ช่วงต้นเลย อ่ะแล้วผมจะเริ่มตีจากช่วงเลเวลเจ็ดสิบก่อนนะ มันจะมีเท่าไหร่นะร้อยยี่สิบสองลบยี่สิบสี่ เก้าสิบแปดนี่นะครับ ก็ผมจะเริ่มอัพจากอันนี้นะครับ เอา damage ก่อนช่วงแรกๆ เราก็จะมาเส้นทางขวา อันนี้เราจะเอา damage พวก projectile ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะวิ่งไปซ้าย แต่ตรงเนี้ยหลังๆผมไม่ค่อยจำเป็นเพราะเราหาจากพวกช่อง rune ช่องอะไรได้เนาะ แต่ว่าช่วงแรกๆผมจะอัพก่อน เพราะว่าเรายังหาไม่ได้นะครับอ่ะเราจะวิ่งลงมาเส้นล่าง ไอ้ตรงนี้ผมมองว่าดีแต่ว่าไม่ได้จำเป็นก็เลยไม่ได้เอา เพราะว่าถ้าเอาตรงนั้นมันเสียแต้มเพิ่มนะครับ ก็จะมาถึงช่องนี้ ช่วงแรก ช่วงแรกๆนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือจะเป็น instant reload มันทำให้เรา reload ไวขึ้นเยอะมาก แต่ช่วงหลังๆเนี่ย ถ้าถ้าคุณไปหาจากอันอื่นได้ครับ ก็ไม่ไม่ค่อยจำเป็นละ คุณเราจะไปหาจากพวกช่องว่างได้ครับ อ่ะพอมาถึงตรงนี้นะครับ เราจะมาถึงก่อนก่อนแยก เราก็จะมาเอา element elemental damage นะครับ แล้วก็มาเอาตรงช่องเม็ดใหญ่ตรงนี้นะครับ Embodied Avatar เนี้ยมันจะทำให้เราทำให้เราตีติดช็อคกับ Electrocute ง่ายขึ้น แล้วก็ไล่ลงมาจนถึงซ้ายสุดมุมนี้นะครับ ตรง Lightning Rod เพราะว่าของเราอ่ะไม่ได้เน้นตีติดคีย์อยู่ละ อันนี้ก็คือเวลาที่ตีติดไม่คีย์มันจะมีโอกาสสุ่มได้stat โจมตีไฟฟ้าแรงขึ้น ไล่ลงมาจนถึงตรงนี้ครับ ผมจะมาหยุดที่ Rustable Ammunition คุณสามารถที่จะอัพมาต่อจนถึง Full Salvo ได้นะ มันเวลาที่คุณเปลี่ยนกระสุนหรืออะไรมันทำให้ damage เพิ่มขึ้นแป๊บนึง แต่ส่วนตัวผมขี้เกียจเปลี่ยนบ่อย ผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาอัพทีหลัง ไอ้ตรงด้านซ้ายเห็นไหมมันจะได้พวกเกราะพวกอะไร แต่ช่วงต้นๆนะครับ เรายังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้พวกพวกค่าเกราะค่า evasion เยอะขนาดนั้นผมก็เลยข้ามไปก่อน ผมจะกลับมาด้านบนนิดนึงนะครับ แล้วก็จะวิ่งตรงมาเลย ตรงมาถึง Jewel เม็ดนี้ พอได้เสร็จปุ๊บก็เข้ามาตรงด้านขวานะครับ เอา Catalyst เราจะได้ Element Damage เพิ่ม พอได้ตรงนี้เสร็จ มันมีอยู่สองทางคือวิ่งไปซ้ายไม่ก็ขวา แต่ส่วนตัวแล้วผมจะวิ่งมาทางขวาก่อน เอาตรงนี้นะครับ เอา Shock Duration ตรงนี้สำคัญมาก มันจะทำให้เราตีติดสถานะพวกมอนได้ค่อนข้างจะนานนะครับ แล้วก็ถ้าแต้มเหลือก็เอามาลงตรงนี้ก่อนทำให้ติดง่ายขึ้นเหมือนกัน วนย้อนมาตรงนี้นะครับ ย้อนมาแค่สักช่องหนึ่งแล้วก็ขึ้นข้างบน คือบางคนถ้าอยากได้หลบเนี่ยแวะมาเอาตรงนี้ก่อนได้นะ แต่ว่าผมจะเอาเหมือนกัน แต่ว่าเอาทีหลังนะครับ ขึ้นมาก่อน พอขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย skill สำคัญนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่า damage ขาดให้คุณอัพไปทางฝั่งซ้ายก่อน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ย damage ไม่ได้ขาดว่ะ ก็อัพไปทางขวาเลย อัพมาทางขวาแล้วก็ไล่ลงมาด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้มันจะมี skill ที่ชื่อว่า Bestial Skin ตรงนี้ผมอัพมาเอาค่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ Evasion จาก Body Armor ครับ คือตรงนี้สำคัญมาก มันจะทำให้เราเพิ่มได้ค่าหลบสูงมาก แล้วเสร็จปุ๊บเราจะต่อไปขวาไล่มาจนถึงทางขวาตรงนี้ครับเห็นปะจะมี Hero Damage การที่เราอัพพวก Hero Damage เนี่ยมาเวลาที่เรา active อะครับคือของสายฟ้าใช่ไหมมันจะทำให้เราได้เหมือนกับโบนัสค่าโจมตีแบบฟรีๆเนาะดังนั้นผมก็เลยมาอัพตรงนี้ด้วย ประมาณเล่นจบอะมันจะประมาณนี้ก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย ซึ่งหลังจากเนี้ยจนถึง แปดสิบอ่ะ อันนี้คุณน่าจะเลเวลประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ แถวๆนี้นะ แต่ทีเนี้ยถ้าคุณแต้มเริ่มเหลืออ่าผมที่เหลือผมจะเริ่มแนะนำให้ไปทางความถึกเพิ่มละ คุณจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันตายง่ายว่ะ ผมก็จะอัพมาทางเส้นนี้ครับ ย้อนกลับมาแล้วผมก็จะมาเอาตรง Evasion Rating as Extra Armor หรือว่าตรง Armor Equipment Growth นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ยังไม่ต้องอัพก็ได้ ถ้าเอาหนาเลยจริงๆแล้วเห็นผลนะ คุณอาจจะมาเอาตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Armor and Evasion แล้วก็จะมาเอาตรงนี้ครับ ผมอัพมาถึงตรงนี้เลย เพราะว่ามันได้ค่าเกราะกับค่าหลบที่ค่อนข้างจะน่าพอใจนะฮะ แล้วเสร็จปุ๊บผมก็จะมาอัพตรงนี้ อันนี้คือเราจะเริ่มเอาที่ความหนาละ ผมจะมาทั้งขวาทั้งซ้ายเลย แต่ถ้าถามผมผมว่าขวาจะดีกว่าในช่วงแรกนะครับ แล้วก็มามาตรงซ้าย ไอ้ตรงซ้ายก็คือเราต้องใส่ถุงมือที่มันเพิ่มค่าเกราะนะครับ แล้วมันจะแปลงเป็นหลบ ผมก็เลยใช้เป็นเอามาใช้อันนี้ก่อน ก็เลยเอามาด้วย จนถึงตรงนี้เนี่ยคุณจะเลเวลประมาณเจ็ดสิบใช่ปะทีเนี้ยถ้าถ้าถามว่าจะต่อมา แปดสิบเนี่ยจะอัพอะไรต่อ คือมันมีหลายทางอะถ้าคุณขี้เกียจคิดอะไรเยอะผมแนะนำว่ามาเอา damage ตรงนี้ก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้คือได้ damage ตรงๆเลย แล้วคุณค่อยย้ายไปอื่น ที่ผมแนะนำว่าให้อัพตรงนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะมาง่ายแล้วกัน ตอนเลเวล แปดสิบ มันจะเหลือประมาณสามแต้มใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยผมก็จะมาอาจจะไปเพิ่มตรงอื่นอะไรก็ได้ อาจจะเป็นเพิ่มพวก damage ไฟฟ้าหรือ damage ตรงๆก่อนก็ได้ครับอ๋อแล้วก็มีหลบเนี่ยที่ผมมาอัพตรงนี้ด้วยเพิ่ม แล้วพอช่วง เก้าสิบอะถ้าเล่นต่อผมผมมาอัพตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วผมจะรีพวก stat นิดนึงเอา INT เพิ่ม เพราะว่าเราจะได้ damage จากไอ้ตรง Jack of all trades คือจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ increase damage per ห้า your lowest attribute ก็คือว่า status ที่ต่ำสุดอะครับ มันคืออะไร แล้วก็คือทุกๆห้าแต้มได้ damage ไป สองเปอร์เซ็นต์มันเยอะมากเลยนะก็ประมาณนี้ครับก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนสายเนอะคือในอนาคตผมจะเปลี่ยนสาย เพราะว่าในช่วงท้ายๆผมจบบอสค่อนข้างยาก ผมก็เลยมาเปลี่ยนสายเอาเป็นเอาเป็นค่า INT นำแล้วก็ไปหาถุงมือ แต่อันนั้นนะมันจะเริ่มค่อนข้างยากแล้ว ถ้าคุณเริ่มมีตังค์เริ่มมีอะไร อันนี้คือของที่ผมใช้ช่วงปัจจุบันนะครับ อันนี้ตะกี้ผมรีให้ดูเฉยๆของที่ผมใช้ปัจจุบันเนี่ยผมจะใส่เป็นประมาณนี้ แต่ยังไม่ full นะ คือกำลังนั่งทำเรื่อยๆอยู่เหมือนกัน คือผมจะเปลี่ยนถุงมือนะครับเป็น Hand of Wisdom เพราะว่ามันจะทำให้เราได้ค่า Attack Speed สามเปอร์เซ็นต์ต่อทุกห้า Def เราจะได้หนึ่ง to สิบ Lightning Damage ทุกๆสิบ Int หมายความว่าถ้าเราอัพค่า Int เยอะเนี่ย damage เราจะแรงขึ้นเยอะมาก ลองใส่ให้ดูนะอ่ะอันนี้นะครับก่อนใส่อันนี้หมื่นสองใช่ปะดูผมดูจาก damage บนสุดนะอ่ะแล้วก็นี่หลังใส่ปุ๊บกลายเป็นหมื่นแปดคือ damage มันเยอะมากเพียงแต่ว่าเราจะต้องมานั่งแก้ stat ที่มันหายเฉยๆค่า chaos ค่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่โดยรวมแล้วผมถือว่าโอเคเลย ก็อันนี้เป็นสายที่ผมเล่นปัจจุบันแต่ผม passive skill จะไม่เหมือนนะเพราะว่าอันนี้ผมรีกลับมาให้ดูเฉย